เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญณีมาเลี้ยงแมว เลี้ยงแมว ถ่ายคลิปเลี้ยงแมวเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปเลี้ยงแมวฝากไปให้น้องอารีนาอยู่ต่างแดนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้น้องอารีนาของสาวแหล่ในต่างแดนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อน้องอารีนาชอบแมว บ้านก็ฮกๆ ดอกเนาะค่ะเนาะ บ้านยายเพ็ญณีก็ฮกๆ แมวมันเคยกินอาหารค่ะ บ่ได้ออกตลาด ก็เลยบ่มีอาหารให้แมวกิน อันนี้น้องสิงห์ น้องสิงห์นี่อายุ 11 ปี 12 ปีแล้วค่ะ อันนี้นางมอมแมม ชื่อเพิ่น สีเพิ่นเป็นจุดด่างหลาย ยายเพ็ญณีก็เลยตั้งให้เพิ่นบอกว่า น้องมอมแมม เป็นเพศแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะไอ้เจ้าสิงห์นี่เป็นเพศผู้ บ้านฮกแน่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใด เพราะว่าเพิ่นกินติดอาหารเนาะค่ะเนาะ อาหารเม็ด